ดูครับยกสอง ดูครับ ขยับขยับ ดูว่าใครจะออกก่อนครับดูครับ ขวาไปทีหนึ่ง จิ้มซ้าย แดจังกึมจิ้มซ้ายโดนขวาของ อันตราย บวกแล้วครับ ดูครับ ซ้ายไปแดจังกึมยางจะแตกแหนบจะตาย น้ำลายจะเหนียวไหมเดี๋ยวรู้ครับดูครับแลกแล้วครับ ล่างไปทีหนึ่ง แดจังกึมศอกซ้ายมาจิ้มซ้าย แดจังกึมนี่ประเภทถอยหลังหกล้มครับดูครับ จิ้มซ้ายวางขวาคืน แดจังกึมขยับขยับ วางซ้ายไปทีหนึ่ง
ทอดคู่ที่สอง อันตรายโรงเรียนกีฬาโคราชแดจังกึม ศิษย์เซียนชาติ แห่งนี้พอได้ครับอันตรายแดจังกึมยิงด้วยหมัด อันตรายอัดด้วยแข้งเอาแล้วครับเกมเริ่มเดือด อย่างนี้อุ้ย คุณมาเข้าผมมาแข้ง มาแลกกัน มาสู้กัน มันจะเป็นอะไรไป มันจะไปยากอะไร ตรงไหนก็คนอุ้ย แต่ละเม็ดแต่ละดอกแดจังกึมยิงมัน ทำท่าเป๋ครับอันตรายโอ้ย เกมจบครับ เข้าสุดท้ายจังกึมศิษย์เซียนชาติเช็คบินไปในยกนี้นี่เองครับความเดือด ของมวยศึกโกสปอร์ต